สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะวันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถกระบะน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยคันด้านหน้านี้เลยนะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไป หกหมื่นเก้าพัน โลนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะเดี๋ยวเอมมี่นะคะพาลูกค้าเนี่ยไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้สวยงามยังไงนะคะแล้วน่าซื้อขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นรถรีโวโฉมหน้าหล่อนะคะได้เป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวรถสีเทาดำค่อนข้างสวยงามนะคะแล้วก็หุ้มด้วยกรอบโครเมียมแท้นะคะ ค่อนข้างลงตัวเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกโรงงานนะคะ สีเดิมโรงงานนะคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะสภาพดีเลยนะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะล้อแม็กอลลอยสภาพดีนะคะร่องรอยการปีนฟุตบาทไม่มีนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะคันนี้นะได้เป็นยางนะคะ ดันลอปนะคะยางดันลอปปีหนึ่งเก้านะคะได้เป็นยางดันลอปปีหนึ่งเก้า นะบันไดข้างนะคะเป็นสีดำนะคะคันนี้นะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะ มาพร้อมกับ กรอบโครเมียมแท้นะคะค่อนข้างสวยงาม นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อเลยคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นเกียร์ manual เลยเป็น open cab นะคะ cab เปิดได้สภาพดีมากๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะรอยน็อตตามจุดสำคัญต่างๆไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขไม่มีร่องรอยการชนหนักนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะเบาะเดิมเลยโรงงานสภาพดีนะคะเบาะไม่มีร่องรอยยับขาดยุ่ยไม่มีนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะมาพร้อมกับ นะ multifunction เลยแบบเต็มรูปแบบ control ต่างๆ ฟังก์ชันในรถเนี่ยสามารถ control ผ่านพวงมาลัยได้เลยรับสายวางสายพูดผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะมีหน้าจอนะคะ touch screen ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือเกียร์ manual นะคะ ปุ่ม Eco Mode นะคะ Power Mode มีให้แล้วนะคะของปีหนึ่งเก้าคันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะจัดไฟแนนซ์ให้เต็มฟรีดาวน์นะ นี่เลยค่ะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะปีหนึ่งเก้าเลขไมล์ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกนะกระจกมองข้างพับเก็บปรับไฟฟ้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะ คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะสำหรับ Revo สองจุดสี่ E Plus ปี สิบเก้า คันนี้นะ เป็นตัว Prerunner นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะตัวน่าใช้งานมากๆเลยนะ บันไดท้ายนะคะเป็นโครเมียม นะสัญลักษณ์นี่เลย Hilux นะ Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับกล้องถอยหลังโรงงานนะคะ กล้องถอยหลังโรงงาน ไฟท้าย multi reflector นะรถสวยงามไม่มีร่องรอยการชนหนักนะคะ รับประกันได้เลยลูกค้าสามารถนะคะตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ว่ามายังไงไปยังไงนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับ Revo สีเทาดำนะคะน่าใช้งานคันนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะหรือลิงก์ ไอ ดี ไลน์ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนะคะเข้ามาลองขับรถนะคะลองชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยซอย เก้าสิบห้า ริมถนนใหญ่เลยนะคะมุ่งหน้าไปทางมินบุรีก่อนถึงสี่แยกมินบุรี เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งนะคะติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ